หม้อทอดไร้น้ำมัน PHILIPS ความจุขนาดใหญ่ แปด ลิตร Air fryer หม้อทอดไร้น้ำมัน การควบคุมอุณหภูมิหม้ออบไร้น้ำมัน หม้อทอดไฟฟ้าเตาอบไร้น้ำมัน สินค้าของเราดีอย่างไร ความจุขนาดใหญ่ แปด ลิตรเพลินกับอาหารสำหรับ สามถึงแปด คนได้อย่างง่ายดาย เป็นตัวช่วยในด้านอาหารอันโอชะมากมายทำด้วยใจเครื่องมัลติฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นทำเฟรนช์ฟรายอบเนื้ออบกุ้งทำขนมเค้กอบไก่อบเนื้อทำสเต็ก และอบปลา มีปุ่มอัจฉริยะอยู่ด้านบนคนแก่กับเด็กๆก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย การทำความร้อนหมุนเวียนไฟ สามร้อยหกสิบ องศาอากาศร้อน อุณหภูมิสูงทดแทน การทอดและความชุ่มชื้นของอาหารทอด ด้วยไขมันต่ำกรอบนอกนุ่มด้านใน ตะแกรงถอดออกได้ไม่ติดเคลือบผิวการทำความสะอาดง่ายรวดเร็วแล้วก็ไม่เปลืองแรง เต็มไปด้วยรายละเอียดสามารถมองเห็นได้เพื่อความสบายใจ ที่จะป้องกันการลวกหยิบวางจะปลอดภัยกว่าการถ่ายเทความร้อนประเภทกังหันติดทนานและปลอดภัยทนทานมากขึ้นแผ่นกันลื่นกว้างขึ้น การทำงานที่มั่นคงไม่ลื่นหลุดง่ายยอ มีปุ่มควบคุมอัจฉริยะปรุงอาหารตามใจ ด้วยคลิกเดียวอาหารหลากหลายชนิดแผงควบคุมอัจฉริยะมีความจุ แปด ลิตรปรุงอาหารปราศจากน้ำมันการไหลเวียนของลมร้อน สามร้อยหกสิบ องศา และจับเวลาอย่างชาญฉลาด สำหรับแม่บ้านที่ไม่ค่อยมีเสลาทำอาหารให้ครอบครัวมากนัก หม้อทอดไร้น้ำมัน PHILIPS ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้ท่านประหยัดเวลามีอาหารอร่อยๆ ให้ครอบครัวได้ทานอิ่มอร่อยอีกด้วย